ทำไมบิ๊กต่อรอดบิ๊กโจ๊กไม่รอด แต่ถามกูกูก็ไม่รู้จะตอบยังไงบางคนถามว่าต่อทำไมรอดโจ๊กไม่รอดกูจะไปรู้เลยมันก็แล้วแต่คนสอบสวนเขาบอกไม่มีหลักฐาน นะเขาจะสั่งไม่ฟ้องมันก็เรื่องของเขาอะ
สืบเนื่องจากที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยภายหลังคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.มีความเห็นให้ออกจากราชการไว้ก่อนถูกต้องว่าสัปดาห์หน้าตนเองจะยื่นฟ้องนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.และคณะกรรมการกตร.รวม 12 คนซึ่งเป็นบุคคลที่ร่วมประชุมและรับรองวาระการประชุมเกี่ยวกับคำสั่งให้ตนเองออกจากราชการไว้ก่อนมติดังกล่าวไม่ผิดจากที่ตนเองคาดการไว้เพราะทุกคนต้องเข้าใจว่าบุคคลเหล่านี้เป็นตำรวจใช่หรือไม่พร้อมย้ำคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะให้ความเป็นธรรมกับตัวเองนั้นเป็นเพียงวาทกรรมที่ดูดีสวยหรูแต่ไม่จริงใจทั้งที่นายกรัฐมนตรีเองได้ปรึกษาหารือกับกฤษฎีกาจนทราบแล้วว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่กลับไม่แก้ไขยกเลิกคำสั่งดังกล่าวอีกทั้งยังเข้าประชุมรับรองมติกตร.เมื่อวานที่ผ่านมาอีกซึ่งส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับนายเศรษฐาแต่ตนเองจำเป็นต้องปกป้องสิทธิ์ในการยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีกับกตร.ชุดดังกล่าวพร้อมอยากให้สังคมเห็นใจตัวเองบ้างเพราะความเสียหายในกรณีนี้เกิดขึ้นกับตนเพียงคนเดียว
ก็ต้องดำเนินคดีเลยครับ
ใครดำเนินคดีใคร
ก็คนไหนกระทำความผิดผมก็ต้องดำเนินคดีคนนั้นถูกไหมเอ้า ใช่ครับก็ความผิดมันก็นี่ผมอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายถูกไหมครับ
เข้าใจแล้วแต่ให้ท่านพูดแต่ว่าท่านจะดำเนินคดีกับใคร
อ้าวก็เนี่ยผมอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายว่าความผิดมันสำเร็จ
นอกเหนือจากนายกรัฐมนตรีที่ท่านพูดว่าจะดำเนินคดีแสดงว่าทั้งคณะกตล.ท่านจะเหมาหมดเลยเหรอ
ถูกไหมครับ เอาเก่งมากเลยนะ ก็ต้องไปดูดิว่า กตรเนี่ยมีอำนาจพิจารณาหรือเปล่าถูกไหมครับในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอะไร คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม นะกตรมีอำนาจพิจารณาหรือเปล่าล่ะ
แล้วการที่ท่านฟ้องทั้งหมดทุกคนเนี่ยท่านไม่เอาพวกไว้บ้างเลยเหรอ
พวกผมมีเยอะแต่ว่าอันนี้มันในที่ประชุมนะ อ้าวมันที่ประชุมมันมี10 กว่าคนเองถูกไหมครับแต่ความยุติธรรมเนี่ยมันต้องทั้งประเทศ
ล่าสุดทนายเดชาได้ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC ผ่านทางเพจปรากฏว่ามี FC คอมเมนต์ถามว่าทำไมบิ๊กต่อรอดบิ๊กโจ๊กไม่รอดจะไปรู้หรอใครจะไปตอบเขาก็อ้างว่ามันไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงบิ๊กต่อส่วนบิ๊กโจ๊กเขาอ้างว่ามีหลักฐานมันก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ทำไมบิ๊กต่อรอดบิ๊กโจ๊กไม่รอด ก็จะไปรู้เลย นะใครจะไปตอบ นะเขาก็อ้างว่ามันไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปยังบิ๊กต่อส่วนบิ๊กโจ๊กเขาอ้างว่ามีหลักฐานก็ว่าไปก็แล้วแต่คนสอบสวนน่ะ นะจะถามกูกูก็ไม่รู้จะตอบยังไงบางคนถามว่าต่อทำไมรอดโจ๊กไม่รอดกูจะไปรู้เลยมันก็แล้วแต่คนสอบสวนเขาบอกไม่มีหลักฐาน นะเขาจะสั่งไม่ฟ้องมันก็เรื่องของเขาอะ มาชีวิตจริงแม่งเป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาเราดูข่าวบางทีอินเราดูเงี้ย นะเขาบอกไม่มีหลักฐานเชื่อมต่อไม่มีหลักฐานถึงต่อมีแต่หลักฐานถึงโจ๊กเขาก็สั่งฟ้องโจ๊กไม่สั่งฟ้องต่อก็ว่ากันไปส่วนโจ๊กคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปไงก็ไปฟ้องศาลกันไป นะทนายก็รวยไปอาชีพผมก็มีงานทำฟ้องแม่งทุกวันก็ยิ่งรวยแค่นั้นแหละ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ